หลังจากเพาะไปประมาณ 5 วันนะครับ นี่ก็มาเปิดดูเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ โอ้โห เห็ดก้อนเดียวนะครับเนี่ย เห็ดก้อนเดียว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SARAGASET นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเพาะเห็ดโคนน้อยนะครับแบบง่ายๆนะครับสไตล์ของผมนะครับ จะเป็นการเพาะแบบไม่ต้มฟางนะครับก็จะใช้ วิธีการแช่ฟางนะครับ กับปุ๋ยยูเรียกากน้ำตาลนะครับแล้วก็น้ำเปล่า นะครับแล้วมาดูวิธีการกันนะครับว่า ผลจะเป็นอย่างไรนะครับวิธีการง่ายๆนะครับเหมาะสำหรับท่าน ผู้ชมนะครับที่ไม่มีเวลานะครับในการหรือว่าไม่มีอุปกรณ์ในการต้มฟางนะครับ ใช้วิธีการนี้ แล้วมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ผลไหมนะครับเหมาะกับช่วง เก็บตัวแบบนี้นะครับในยุคโรคระบาดโควิด
อุปกรณ์นะครับ
เดี๋ยวไปชมวิธีการกันครับ
อันดับแรกนะครับก็ เตรียมน้ำนะครับ น้ำ อันนี้ประมาณ60 ลิตรนะครับ แล้วก็จะเป็นก้อนเชื้อ เห็ดโคนน้อยนะครับ จะเห็นได้ว่ามันกำลัง ออก กำลัง มีเห็ดออกมานะครับ เชื้อเขาก็เป็นเชื้อใหม่นะครับแต่ว่าผมสั่งมาไว้ทีนี้หลายวันนะครับไม่ได้เอามาเพาะสักทีนะครับ จน แล้วก็ไม่ได้เปิดดูเลยนะครับ เนี่ยฮะ ออกดอก เต็มเลยนะครับในถุงอ่ะ สั่งมาทั้งหมด5ก้อนนะครับเนี่ยออกดอกหมดเลยนะครับ นี่ครับ เขาแถมคู่มือการเพาะมาด้วยนะครับ แต่ผมจะเพาะแบบ บ้านๆเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับก็มี น้ำนะครับมีเชื้อเห็ดนะครับแล้วก็ ปุ๋ยยูเรียนะครับ ปุ๋ยยูเรียประมาณ ครึ่งกิโลกรัมนะครับอันนี้เป็นปุ๋ยยูเรียที่เหลือใช้นะครับ ปุ๋ยเก่านะครับ ก็ใส่ลงไปในน้ำเลยนะครับ จะใส่ประมาณนี้นะครับ กะเอานะครับ กากน้ำตาลนะครับ ประมาณ1ถ้วยนะครับ จริงๆแล้วส่วนสูตรนี้มันจะต้องมี รำอ่อนด้วยนะครับแต่เผอิญว่าผมลืม รำอ่อนนะครับ ลืมเอารำมา ก็ทำการคนซะหน่อยนะครับ เพื่อให้ปุ๋ยยูเรียมัน ละลายนะครับแล้วก็ ส่วนผสมมันเข้ากัน หลังจาก ผสมอัตราส่วนเข้าไปแล้วนะครับ ส่วนผสมไปแล้วนะครับ น้ำก็ออกแต่ เหมือนผมจะใส่น้ำกากน้ำตาลเยอะไปหน่อยนะครับ สีเลย ค่อนข้างจะเข้มเลยนะครับ แต่ใส่เยอะก็ไม่มีปัญหานะครับกากน้ำตาลนะครับ โอเคครับหลังจากผสม ส่วนผสมกับ น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะนำฟางนะครับฟาง ที่เตรียมไว้นะครับ แช่ลงไปนะครับ ก็แช่ให้เปียกนะครับเอาให้ชุ่ม นะครับ ไม่ต้องแช่ไว้นานก็ได้นะครับเอาจุ่มลงกะว่ามันชุ่มแล้วก็คือเอาขึ้นมาได้เลยนะครับเพราะว่าตัวฟางนี่มันจะดูดน้ำอยู่แล้วนะครับ ผมจะแช่เป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะครับ จะไม่แยกนะครับ ผมจะทำการแกะ ก้อนฟางนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมจะทำการ ใช้ฟางนะครับ กลบไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ใช้น้ำที่เหลือนะครับรดตามไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่า ก้อนเชื้อเห็ด บางส่วนจะเห็นได้ว่ามันแห้งนะครับ ก็เพิ่มความชื้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะ นำกระสอบนะครับ กระสอบอาหารกระสอบปุ๋ยเก่าเนี่ยนะครับ มาปิดทับไว้อีกทีหนึ่งนะครับ หรือ ท่านผู้ชมนะครับใครมี พลาสติกนะครับ พลาสติกดำ นะครับก็ใช้ คลุมได้นะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการเพาะ เห็ดโคนน้อยนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ แล้วหลังจากนี้เรามาดูกันนะครับอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็น่าจะ ให้ ดอกเห็ดแล้วนะครับก็ประมาณ7 ถึง 12 วันนะครับก็น่าจะเก็บไป ก็น่าจะให้ผลผลิตเต็มที่นะครับสามารถเก็บไปรับประทานได้นะครับ หลังจากเพาะไปประมาณ 5 วันนะครับ นี่ก็มาเปิดดู เมื่อคืนนี้ลมแรงนะครับ ไอ้นี่เปิดเลยมันโดนแดดนะครับ แห้งเลยนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ โอ้โห เห็ดก้อนเดียวนะครับเนี่ย เห็ดก้อนเดียว ก้อนเดียว เพาะแบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องทำให้มันยุ่งยาก ทำโรงเรือนอะไรนะครับ เพาะไว้กินนะครับ อ้าว เป็นไง
อันนี้ดอกใหญ่
โอ้ เมื่อวานนี่ ที่ใดเนี่ยเนาะ มันพอเก็บแล้ว เมื่อวานนี่บ่เก็บ เก็บไม่ทันเสียนะครับ ไปหมกใส่ผักอีตู่
กำลังเตรียมงอก อย่างนี้ก็เอาเหรอพ่อ
เอา เอา
นี่ๆ เล็กๆ เนี่ย
เอา เล็กหน่อย
นี่น่ะ
เอา เห็ดโคนน้อยครับ เพาะกินเพาะขายก็ได้นะครับ อันนี้ก้อนเดียวนะครับ ไม่ต้องต้มฟางนะครับ นี่ ดูนี่ โอ้โห เดี๋ยว
ปิดก่อน ปิดก่อน อย่าไปทำมัน อย่าไปทำมัน ถ้าไปเปิดนะมันจะไม่นั่นเด้ เห็ดนี่มันจะเป็นแบบประเภทไหนไม่รู้ เหมือนว่าถ้าเราเห็นแล้วมันจะไม่โต
โดนแดด ลมพัด ผ้าใบเปิด เก็บเห็ดโคนครับ วันที่ 2 ออกหลายกว่าเก่าครับ พูดอะ เฮ้ย
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากว่าท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง SARAGASET นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ